ดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนมาอยู่กับช่องพิมพ์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ พิมพ์ก็จะมาเล่นเก็บซ่อนแอบนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็โผล่มากับหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นทีมค้นหานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจำแผนที่วัตถุพวกนี้ก่อนนะคะ โอเคตอนนี้นะคะ พิมพ์ก็ รอเวลาค่ะ 5 4 3 2 1 ไปค่ะ รอ อึ๊บมาสิ มาค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เจอแล้วค่ะ มีสิ่งผิดปกติหนึ่งสิ่งนะคะ ติดต้นไม้ ระยะห่างเกินไป อุ้ยเสียงดังมากค่ะ ไปไป ทุกคนว่าเขาจะไปเอาอะไร แอปเปิ้ลว่าแล้ว อุ้ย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  โอ้ยโอ้โห ตีขวดจะได้ยากมาก เป็นสิ่งเล็กๆที่ตียากนะ โอ้ยมีหินด้วยนะคะ พิมพ์จะเล่นเพียงหนึ่งตาเท่านั้นนะคะ อยู่ไหนกันเอ่ย ยากอะเนี่ยหายากจัง ยากมาก ยากมาก ก็ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เจอนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ คืออะไร น่าจะฟางไหมอ่านไม่ออกเฉย ไม่น่าแปลเป็นอังกฤษเลย ไม่ได้เอาเป็นอังกฤษเลยอะ ถ้าทุกคนอะแปลอังกฤษไม่ออก อันนี้ไงเขาเจอแล้ว โอ้โห โอ้โห เวลาตัวนี้นะคะล่วงเลยไปอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ กระโดดขึ้นไม่ได้ กระโดดขึ้นไม่ได้ อึ๊บ อะ อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นบ้านหลังนี้ไม่ได้นะคะ ทีมค้นหาชนะค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พิมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน